ต้มยำทะเลนะคะ โดยไม่ใส่นมข้นนะ อาศัยความมันจากหัวกุ้งนะคะ อันนี้หัวกุ้ง เราเวลาเราไม่ได้ใช้เราก็เก็บไว้นะคะ เราอาศัยความมันของหัวกุ้งแทนนมข้นนะคะ เอาหัวกุ้งออกนะคะทีนี้ ต้มเอามันนั้นเฉยๆ หรือว่าใครถ้าชอบกินหัวกุ้ง ดูดเอาน้ำนัวๆก็ไม่เอาออกก็ได้นะคะ นี่คือเราไม่ได้เอาไอ้ตรงน้ำหนามมันเนี้ยมันมันอาจจะทิ่มปากได้นะคะ เนี่ยเราก็ต้มจนมันมันออกหมดละนะคะ เราก็จะได้มันกุ้ง อาจจะไม่มันมากนะคะ น้ำน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ทะเลลงไปเลย ตอนนี้เร่งไฟแรงเลยค่ะ นี่เราไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ กุ้งกับปลาหมึกสุกเร็วค่ะ สุกแล้ว ในถ้วยนี้มีหอมเปรย์หรือหอมใบเลื่อยนะคะ แล้วก็พริกเขียวนะคะ เหยาะน้ำปลาได้นะคะ อันนี้ก็ใส่ซุปก้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาได้เล็กน้อย แล้วแต่ความชอบความเข้มข้นนะคะ เออแล้วก็บีบมะนาว ชอบปรุงข้างนอกมากกว่าค่ะ คือเราจะไม่ต้องใส่เครื่องเยอะนะคะ อันนี้คือไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็ใส่แค่ข่า ตะไคร้ก็ใส่ แล้วก็เอาออกนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะ แล้วก็ใส่ซุปก้อนในน้ำซุปนะคะ นอกนั้นเราก็ปรุงข้างนอกได้เลย เนี่ย ความร้อนก็จะทำให้หอมของเราพอดีสลดนะคะ น่ากินค่ะ ชิมน้ำ อืม เปรี้ยวสะใจค่ะ มาค่ะ ต้มยำทะเล แบบง่ายๆค่ะ